สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 13 เดือนตุลาคม 2565 ก็วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของร.9 ครับ ก็วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วครับ ไร่โชติกาพลังงานทดแทนด่านขุนทด วันนี้ผมก็จะเพิ่ม solid state relay ที่ต่อมาจากไอ้บอร์ดต่ำตัด ตัวนี้เราก็เพื่อช่วย ในการใช้แบตเตอรี่ให้มันนานขึ้น เพราะว่าถ้าต่ำไปมากๆ โหลดไปมากๆ มันก็จะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็ว ถ้าเราตัดก่อนที่มันจะต่ำลงมากๆ มันก็จะช่วย ยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ให้ดียิ่งขึ้น เราก็จะได้ใช้เป็นนานๆ วิธีการต่อของผมครับ นี่ครับสายเส้นนี้เส้นใหญ่นี่ครับ ก็มาจากขั้ว บวกของแบตเตอรี่ แล้วก็มาผ่านฟิวส์ ฟิวส์ตัวนี้เป็นฟิวส์กระบอกนะครับ นี่ขนาดของมันครับ10 คูณ 38เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วครับว่าฟิวส์ขนาด10 คูณ 38มันขนาดเท่าไหร่ นี่เป็นกระบอกฟิวส์นะครับ ดึงออกมาได้เลย เราสามารถ ดึงออกมาแล้วก็จะเห็นข้างในครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ฟิวส์ของผม ขนาด เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวผมดูก่อนเนาะฟีโอครับฟีโอ ก็ โซล่าเขาเขียนไว้โซล่าเนาะ GPV PV ก็หมายความว่าเป็นแผงของโซลาร์เซลล์ ตัวมันก็ระบุไว้ว่าเป็น32แอมป์ ก็100โวลต์ DC มีมาตรฐานอยู่นะครับยี่ห้อ CE ที่ อุปกรณ์ไฟฟ้าเราดูครับดูมาตรฐานตัวนี้นะครับ ต้องมี CE ถ้าไม่มีก็จะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ เวลาจะใส่เข้าไปก็ใส่เข้าไปครับมันไม่มีขั้วครับใส่ยังไงก็ได้ใส่พลิกด้านไหนก็ได้ ใส่เข้าไปในกระบอกมันครับ เสร็จแล้วก็ยัดไปให้สุดๆแล้วก็ยัดเข้าไปครับกดตัวนี้เข้าไปมันจะเป็นกระบอกฟิวส์เฉยๆครับตัวนี้กระบอกฟิวส์ฟีโอครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงครับกระบอกตัวนี้มันแถมมาทั้งฟิวส์แล้วครับ ตัวนึงก็130 บาทเอามาใช้ดูครับ ป้องกันไว้ก่อนครับ เพราะว่าบางทีเราต่อไปเพียวๆเกิดไฟไหม้เกิดอะไรไปก็จะได้ตัดฟิวส์จะได้ขาด จากที่ว่าเราใช้งานฟรีกลับกลายเป็นไฟไหม้บ้านมันก็ไม่คุ้มกันนะครับ ยังไงก็ ต่อไว้เลย safety ต่อไว้เลยครับอันดับแรกเลยครับฟิวส์เนี่ย คือจำเป็นนะครับ จริงๆมันก็เป็นฟิวส์หนวดแมวอยู่ข้างในนะครับเขาเรียกว่าฟิวส์หนวดแมวแต่พอดีว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นกระเบื้องเนาะเป็นกระเบื้อง แล้วก็เขาก็ mark ไว้กับกระเบื้องว่าเป็นอะไรแต่ถ้าเป็นฟิวส์แบบ หลอดใสๆมันก็จะเป็นเห็นเป็นหนวดแมวอยู่ข้างในก็เป็นเส้นลวดเล็กๆครับ แต่เส้นลวดเล็กๆมันจะเห็นนะครับเห็นว่าการระเบิดมันเป็นระเบิดแบบไหนขาดแบบไหน การขาดของฟิวส์ก็จะมีหลายอย่างครับ ขาดแบบตกลงเฉยๆไม่มีประกายไฟไม่มีการ spark ไม่มีการเขาเรียกว่าหัวไม้ขีดใช่ไหมครับ ถ้ามัน overload มันจะเป็นหัวไม้ขีด ตรงขั้วด้านสองหัวที่มันขาดอ่ะ สองขดลวดที่มันขาดไประหว่างกลางมันจะเป็นปมไม้ขีด เขาเรียกว่าตัวนั้นคือ overload แต่ถ้าขาดแบบ ระเบิดดำเป็นเขม่านี่ก็คือขาดอย่างรุนแรงครับสังเกตฟิวส์ก็สังเกตเป็นช่างซ่อมก็ต้องสังเกตให้เป็นนะครับ ถ้าเป็นขาดเขม่า ไอเป็นเศษของ ที่มัน ผลิตมา ส่วนใหญ่จะเป็นทองแดงเนาะทองแดงเศษทองแดงติดกระจกอยู่ติดแก้วอยู่อย่างเงี้ยเราฝืนไปใส่เข้าไปนะยังไงมันก็ระเบิดอีกครับต้องหาสาเหตุจุดเสียก่อนว่ามันเสียที่ตรงไหนมันช็อตอยู่ตรงไหนอย่าฝืนครับอย่าฝืน บางทีถึงว่ามันเป็นตัวละบาทเราใส่เข้าไปหลายตัวก็หลายบาทครับ แต่ฟิวส์ส่วนใหญ่ ไม่แค่บาทเดียวแล้วครับ 2-3 บาทขึ้นแล้วครับถ้าเราซื้อย่อย ถ้าซื้อยกกล่องก็โอเค ก็ตกตัวละบาทได้ ตัวละ5 บาทเนี้ย10 ตัวก็50แล้วก็เป็นการ เปลืองต้นทุนเราถ้าเราฝืนมัน วิธีการสังเกตฟิวส์ ก็ให้มีเทคนิคในการสังเกต ถ้าขาดแบบตกแบบธรรมชาติไม่มีเขม่าไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยก็ใส่เข้าไปได้มีก็คือ ก็ ถ้าเป็นไปได้คือวัดความต้านทานก่อนครับ ก่อนที่จะใส่วัดความต้านทานของโหลดนะครับโหลดก็คือฝั่งใต้ฟิวส์นี่แหละครับเขาเรียกโหลด อ่ะผมก็โม้ไปมากแล้ว ก็บอกเทคนิคทิปเทคนิคในการสังเกตฟิวส์เนาะแต่ตัวนี้มันสังเกตไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันแตกมันจะอยู่ข้างใน พออยู่ข้างในมันเป็นกระเบื้องแล้วก็ไม่เห็นก็ต้องใช้โอมิเตอร์วัดเอา โอมิเตอร์เราก็ตั้งเลยครับ0 0 โอห์ม0 โอห์มก็คือต่อเนื่อง ความต้านทานจะเป็น0 โอห์มเพราะว่าเราเหมือนวัดเส้นลวดเส้นหนึ่งครับ อ่ะผมยัดเข้าไปแล้วครับปั๊บ จากฟิวส์ผมมาต่อหา Solid State Relay ฝั่งด้านบวกครับ ตัวนี้ก็จะกลับกันหน่อยนะครับ กลับกัน Solid State Relay ฝั่งบวกบวกแล้วก็จะมาลบ ไอ้ลบตัวนี้ไปหาโหลดครับโหลดต่างๆโหลดต่างๆนี่ผมจะต่อไอ้น็อตไว้ก่อนกับหางปลาย้ำหางปลาไว้ก่อนผมไม่ได้พันสายไว้นะครับเผื่อต่อโหลดอะไรก็มาต่อหลังจาก Solid State Relay หลังฟิวส์นี่แหละครับจะได้ปลอดภัย ตัวนี้ก็จะ ปลอดภัย ไฟก็จะไม่ลุกลามไม่ไหม้ บางทีไฟนิดเดียวก็ทำให้ไฟไหม้บ้านได้มีหลายหลายคนนะครับช่างไฟ ตายเพราะต่อฟิวส์ ด้วยอะไรนะก็เลือก สายไฟครับมาสายไฟแทนฟิวส์อย่างเงี้ย ก็ไหม้ไปหลายหลังแล้วพอไหม้จริงๆก็20 นาทีครับไหม้ทั้งหลังเลยตัวนี้ก็ต้องระวัง แต่บ้านผมก็ที่เพชรบูรณ์ก็ไหม้ทั้งหลังนะครับช่างไฟครับช่างตัวดีเลย ซ่อมไฟมาแล้วเป็น 30-40 ปีซ่อมตั้งแต่ผมเป็นเด็กอะครับ จนผม <laughs> มีลูกจนผมจะ50แล้ว ตกม้าตายไฟไหม้บ้าน ก็ใช้เส้นลวดแทนฟิวส์ก็อันตราย ส่วนตัวนี้ข้างบนนี้ครับสายด้านบนนี้ดำนี่ก็เป็นลบที่มาจากไอ้บอร์ดของต่ำตัด แล้วก็เต็มต่อ ตัวสีเทาก็มาจากบวกของต่ำตัดเต็มต่อเหมือนกันครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูครับว่าบอร์ดผมเป็นลักษณะไหนผมจะสอนวิธีการตั้งให้ดู มาดูครับวิธีการตั้งของผม ตอนนี้มันผมมองผ่านกล้องเนาะ ผมถ่ายผ่านกล้องมันจะเห็นเป็นกระพริบอยู่จริงๆไม่กระพริบนะครับไม่กระพริบ เดี๋ยวผมลองตัดแฟลชดูที่ว่ามันจะเห็นไหม อ๋อตัดแฟลชออกเห็นนะครับ เมื่อกี้นี้ผมเปิดแฟลชอยู่ ตอนนี้แบตมันอยู่ที่ 12.6 ครับวิธีการกดดูว่าเราตั้งไว้ที่เท่าไหร่แล้วให้เรากดไอ้ สวิตช์ ด้านซ้ายมือสุด จะมี2ตัวครับกดดูครับว่าเรากดตั้งไว้ที่เท่าไหร่ต่ำตัดนะ ตอนนี้ผมตั้งไว้9ครับตั้งไว้9อันนี้ผมตั้งไว้9กดดูแล้วก็เดี๋ยวมันจะกลับมาเหมือนเดิมครับ กลับมาเป็นวัดแรงดันไฟตัวนี้ก็เป็นโวลต์มิเตอร์ธรรมดานะครับ เราจะให้มันต่อตรงไหนเรามากดปุ่มตัวนี้ครับ ปุ่มด้านขวามือเลยครับ กดปั๊บ 1.5 เข้าใจไหมครับว่า 1.5 คืออะไร 1.5 ก็คือบวกจาก 9 ที่ผมตั้งไว้นี่แหละครับ 9 ก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น 10 10.5 10.5 ก็ให้มันต่อเลย ทีนี้ผมจะ ตั้งให้ดูนะครับ กดปุ่มปั๊บกดปุ่มให้มันกระพริบ พอกระพริบเสร็จ เราก็ตั้งได้เลยครับ กดบวกกดลบได้เลยครับเนี่ย2ปุ่มเนี่ย ผมเอาใหม่นะครับเมื่อกี้นี้ผมทิ้งระยะเวลาไปนานหน่อย จริงๆเราจะตั้งก็คือให้อยู่ในระยะเวลาที่มันกระพริบอยู่นะครับ คือมันไม่กี่วิครับเราต้องรีบตั้งเลยผมกดใหม่นะ ผมแช่แล้วกระพริบผมจะตั้งไปที่10นะครับ10 10ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่10แล้วครับปล่อยมันครับปล่อยให้มันกระพริบแล้วก็มันก็จะมาเป็นโวลต์มิเตอร์แสดงว่ามันจำแล้ว ทีนี้ผมจะตั้ง เต็มต่อ เต็มต่อครับเต็มต่อผมก็กดเหมือนเดิมครับกดให้มันกระพริบ ผมจะบวกมาอีก2ครับ เป็น12ใช่ไหมครับถ้าเป็น12ผมไม่ชอบใจผมเปลี่ยนมาใหม่ ให้มันบวกมาแค่1เมื่อกี้นี้ผมตั้งตัดไว้10ใช่ไหมครับ11ผมอยากให้มันต่อผมเปลี่ยนใหม่ครับ ตอนนี้เป็นโวลต์มิเตอร์แล้วนะครับ ผมกดจะตั้ง เต็มต่อเต็มต่อผมกดปั๊บแล้วกดผมกดให้มันค้างครับ ค้างให้มันกระพริบเราก็จะตั้งอย่างนี้ มาบวกแค่1พอ โอเคครับก็ปล่อยให้มันกระพริบ พอกระพริบหายมันก็จะตัดไปเลย นี่ครับ ตอนนี้ผมตั้งตัดไว้ที่10ต่อที่11นะครับเพราะว่า ตอนนี้เป็น10แล้วนะครับต่อบวกอีก1บวกอีก1ก็คือ11 11มันจะต่อ วิธีการต่อเต็มตัด เต็มต่อต่ำตัด จากสายนี้ครับสายนี้ผมไป solid state relay ครับ solid state relay ก็คือมาตัวด้านล่างเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมประกอบไว้กับโครงเหล็กธรรมดาอยู่นะถ้ามาลงตัวผมจะเอาลงตู้ครับลงตู้ให้มันสวยงาม ตอนนี้เป็นการทดลองเนาะ เป็นการทดลอง วันนี้ก็เป็นวันที่13ตุลามันก็มีแดดหน่อยครับก็คือตอนนี้ก็อากาศก็เริ่มเย็นแล้วก็เข้าสู่หน้าหนาวออกพรรษาแล้วครับ ก็แดดก็จะแรงหน่อยเห็นไหมครับแรงดันเข้ามา14จากแผงเข้ามา4จาก ไอตัว DC to DC เข้าแบตเตอรี่ของผมก็เกือบ 4.5 4.6 เลย ก็ 4.6 เลยครับตอนนี้เห็นไหมครับมันแปรผันโวลต์มาเป็น กระแสให้เรามันจะดีอย่างนี้ DC to DC โอเคนะครับก็ ผมก็มาแนะนำวิธีการต่อ ต่ำตัด เต็มต่อมาก็หวังว่าเอาไปใช้งานกันนะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ ก็สวัสดีครับ